ค่ะวันนี้เราอยู่กับ Identity V อีกแล้ว เย้ ก็วันนี้นะเรามา ตามล่าเออ แก๊งเอล ชะนี นั่นคือกลุ่มไหมแม่งเลย แก๊งเอลชะนีค่ะตอนนี้มีหนึ่งคนค่ะโอ้เกิดโรงพยาบาลบ้าโอ้ โอ้โรงพยาบาลบ้าเออเหมาะดีว่ะ เนี่ยรูปปั้นหล่อน ว้ายห้าร้อยใช่ไหม ไม่สดมันลงข่าวอ่ะ อืมวางแบบนั้นเด่นซะเนี่ย พ่อมึงมา ใครวะ พ่อหรือว่าแม่พ่อมึงมาแล้วไงไอ้ชา พ่อมึงมาเนี่ย พ่อมึงมาเนี่ย อืม อย่าอย่าโอเค นักบวชหญิงอันนั้นน่าจะหลดมาเป็นเรา พ่อมึงมาไหมอ่ะ เดี๋ยวรอก่อนอย่าอย่า โอเค จะลงไว้ให้ ไว้ใช้ขอร้อง เปียบหนึ่ง ไม่ ไอ้ทางมัน อีเกมมึงก็เปิดวาร์ปสิ มึงจะมาเหี่ยวกูทำเพื่อ กูไม่เข้าใจ เปล่าฉันขอโทษ ไม่ขอโทษจริงๆ ฉันไม่สามารถทำอะไรนายได้แล้ว ฉันขอโทษ มีชะนีสองตัวในแบบนี้เออเออ อืม ลุกเองแม่งเลยวิ่งอีชะนีวิ่ง วิ่งจ้ะชะนีจ๋าวิ่ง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  สวัสดีโป๊ะเปียะ อ่าหิวหิวหิวอ่ะ นางลอยได้ฮะ นางลอยได้ด้วยขาข้างเดียว โอ้ ชิต เกมไอเดนเป็นเกมมหัศจรรย์ เอ้ยกูกำลังไปว้าย นี่หามันจะเอากู การที่จะเอาเรานะมันเออง่ายมากเลย หิวแล้วหิวอีกเออ genius คือชุดนี้มันเหมาะกับแบบนี้มากเลยนะ เพราะว่าแม่งมันก็บ้าเหมือนกันเลย อืม อืม แม่งพ่อมึงมา พ่อมึงตายเลี้ยวตายเลี้ยว ปัวแปะลูก นางตายแล้วนะปัวแปะ เออ อย่างแรกก็ยังก่อนนะเออ อย่าเสียงนะกูชิบหาย โอ้ยเพิ่งยี่สิบห้ากว่าเปอร์เซ็นต์โอ้โห ว้ายพ่อมึง งั้นหาหลุมเลยแล้วกัน เนาะ ทุกคนเนาะ นี่ไงหลุม ถ้าเราทางนั้นไปเลยนะ ขอโทษขอโทษขอโทษค่ะคารวะร้อยครั้ง คือเราไม่สามารถไปช่วยได้นะ ห่วย